สวัสดีค่ะ พบกับครูแต้วนะคะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนค่ะ เรามาดูความหมายกันเลยค่ะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนหาได้โดยเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหาร เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ เศษหนึ่งส่วนสามหารด้วยเศษห้าส่วนเจ็ด วิธีทำค่ะ ลอกโจทย์หนึ่งครั้งนะคะ เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามเป็นตัวตั้งนะคะ เราจะไม่เปลี่ยนค่ะ เราจะมาเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วใส่ส่วนกลับของเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ นั่นก็คือเศษเจ็ดส่วนห้านะคะ เท่ากับหนึ่งคูณเจ็ดส่วนด้วยสามคูณห้านะคะ ก่อนที่เราจะคูณกันนั้นเรามาพิจารณาก่อนว่ามีคู่ไหนบ้างที่ตัดกันหรือหารกันได้นะคะ เช่น สามกับเจ็ด มีสูตรคูณอะไรที่คูณกันได้สามและได้เจ็ดมีไหมคะ ไม่มีค่ะ แล้วก็หนึ่งกับห้าก็ไม่มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็คูณกันเลยค่ะ เศษกับส่วนนะคะ จะเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบห้าค่ะ ตอบเศษเจ็ดส่วนสิบห้าค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ เศษเจ็ดส่วนเก้าหารด้วยเศษสิบส่วนสิบเอ็ด วิธีทำค่ะ ลอกโจทย์หนึ่งครั้ง เท่ากับตัวตั้งค่ะ เศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ เหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณค่ะ แล้วใส่ส่วนกลับของเศษสิบส่วนสิบเอ็ด นั่นก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบนะคะ เท่ากับค่ะ เจ็ดคูณสิบเอ็ดส่วนด้วยเก้าคูณสิบค่ะ นักเรียนลองมาพิจารณาสิคะว่ามีคู่ไหนบ้างคะที่หารกันได้ มีไหมคะ อ่า ไม่มีค่ะ เราก็คูณกันเลยนะคะ เจ็ดคูณสิบเอ็ดจะได้ เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ แล้วส่วนด้วย เก้าสิบนะคะ ตอบเศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนเก้าสิบค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เศษสองส่วนห้าหารด้วยเศษเก้าส่วนสิบ วิธีทำลอกโจทย์นะคะ เท่ากับเศษสองส่วนห้าค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณแล้วใส่ส่วนกลับของเศษเก้าส่วนสิบนะคะ เท่ากับเศษสิบส่วนเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สองคูณสิบส่วนด้วยห้าคูณเก้านะคะ จับคู่สิคะมีคู่ไหนเอ่ย คู่ห้ากับสิบนั่นเองค่ะ ท่องสูตรคูณแม่ห้านะคะ ห้าคูณอะไรได้ห้าคะ ห้า หนึ่ง ห้า และห้าคูณอะไรเท่ากับสิบคะ ห้า สอง สิบค่ะ เท่ากับเหลืออะไรคูณกันบ้างคะ สองคูณสองส่วนด้วยหนึ่งคูณเก้าค่ะ เท่ากับเศษสี่ส่วนเก้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตอบค่ะ เศษสี่ส่วนเก้า ต่อไปค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ วิธีทำลอกโจทย์หนึ่งครั้งนะคะ เศษสี่ส่วนเก้าหารด้วยเศษสิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดเท่ากับค่ะ ตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ เศษสี่ส่วนเก้า เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณค่ะ แล้วใส่ส่วนกลับของเศษสิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็คือเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบหกค่ะ เท่ากับสี่คูณยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยเก้าคูณสิบหกนะคะ จับคู่สิคะ มีคู่ไหนบ้างคะ คู่ที่สี่กับสิบหกนั่นเองค่ะ ท่องสูตรคูณแม่สี่พร้อมกันเลยค่ะ สี่คูณอะไรได้สี่คะ สี่ หนึ่ง สี่ และสี่คูณอะไรเท่ากับสิบหก ท่องสูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก เพราะฉะนั้นได้สี่นะคะ มีคู่ไหนอีกไหมคะ อ่า คู่เก้ากับยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะ ท่องสูตรคูณแม่เก้าค่ะ ไปพร้อมกันเลย เก้าคูณอะไรได้เก้าคะ เก้า หนึ่ง เก้า และเก้าคูณอะไรเท่ากับยี่สิบเจ็ดคะ ท่องสูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นได้สามค่ะ เหลืออะไรคูณกันบ้างคะ หนึ่งคูณสามส่วนด้วยหนึ่งคูณสี่เท่ากับค่ะเศษสามส่วนสี่นะคะ ตอบค่ะเศษสามส่วนสี่ ต่อไปนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีการหารเศษส่วนลงในสมุดนะคะ มีด้วยกันสามข้อค่ะ ข้อหนึ่ง เศษสองส่วนห้าหารด้วยเศษห้าส่วนหก ข้อสองค่ะ เศษห้าส่วนเก้าหารด้วยเศษสิบส่วนสิบเอ็ด และข้อสามนะคะ เศษแปดส่วนยี่สิบเจ็ดหารด้วยเศษสองส่วนสามค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ สู้ๆนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนักเรียนสามารถสอบถามในไลน์กลุ่มได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ